โดดแล้ว อยู่ตรง ครับก็สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับผม ตอนนี้เวลา5 โมงเย็นนะครับ5 โมงครึ่ง เกือบ6 โมงแล้วนะครับผมแต่ว่ายังพอมีแสงอยู่นะ เดี๋ยวผมจะพามาตีปลาช่อนคลองเหมือนเดิมนะครับ น้ำลงไปกว่าเดิมแบบ โคตรเยอะนะครับผม น้ำลงมากกว่าเดิมประมาณ เป็นศอกกว่าๆได้ น้ำตื้นนะเนี่ยตื้นนิดเดียวเองนะ นี่ครับน้ำสัก คืบกว่าๆ แต่ต้องตีสแกนหานะครับผมเพราะว่า มันน่าจะอยู่ทั่วไปหมดนะปลา ไม่รู้จะเจอตัวป่ะนะครับ นกมันยืนจิกอะไร นกมันยืนจิกอะไรอยู่ตรงนู้นครับ มีสักป้าบไหมตื้นมากนะครับ โล่งๆเลยผักแทบไม่มีเลย ลมยังแรงนะครับ ตรงนี้ยังบังลมหน่อยเพราะว่าผักมันบังอยู่ครับ ใส่โลสักตัวดิ ปลามันน่าจะอยู่น้ำลึกหรือเปล่าไม่รู้ ตรงนี้มันตื้นเยอะครับ ตรงนี้น่ากัดจังเลย มีหน้าท่อเนี่ย น่าจะมีน้ำ ไหลลิ้นๆอยู่มั้ง เสียงน้ำมันไหลตรงไหนต๊อกต๊อกต๊อก เฮ้ยปลาหายไปหมดเนี่ย โดนแล้ว โดนแล้ว อยู่ตรงนี้เอง กำลังมองมาทางอื่นเลยครับผม แป๊บนะครับสายงามนะครับผม ขอช้อนหน่อยฮะ สวิงนะครับ สูว่าเป็นของเรานะครับผม มาแล้วตัวแรก วันนี้น้ำลงมากกว่าครั้ง วันนี้ผมมาวันแรกนะครับผม กัดเต็มเต็ม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหสะบัดหลุดนะครับผม สะบัด gripper หลุดเลยอะ นี่ครับไซส์ประมาณ ครึ่งโล6 ขีดนะครับผม ตัวนี้กัดเม่นยางแคะครับสีเหลืองนะครับผม ค่อยๆกอมาครับ ก็ไล่ตีมาเรื่อยๆนะสแกนมาเรื่อยๆครับ ออกมาช่วงเย็นแล้วครับผม 5:30 5 โมงเย็นนะครับผม เจอละ1แต้มนะครับผมเดี๋ยวตีต่อครับกัดเม่นยางแคะฝากเหยื่อนะบอลด้วยครับผม ไซส์งามๆหลงถุงเลยครับ น้ำเข้ามาใหม่นะครับ ลูกปลาขึ้นเลย โคตรตื้นอะ อุ้ย ปลาอะไรว่าวิ่งมาน้ำบานเลย ช่อนหรือเปล่า วิ่งนูนเลย น้ำมันตื้นนะครับ อาศัยปลาที่มันอยู่ในผักออกมา แต่เมื่อกี้นั้นวิ่งหนีไปตัวหนึ่ง โอ้ติดดิน โอ้โห ติดหญ้าติดดินด้วยครับผม มากัดอยู่ชายป่าเนี่ยมองไม่เห็นเลยผมก็ไม่เห็นนะครับ แล้วมันติดอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย โอ้โห ติด โดนอะไรอยู่ในป่าเนี่ยแป๊บนึงนะครับ โอ้ยเอาตัวขึ้นมาก่อน <laughs> นี่ครับผม สายสวยนะแต่เหมือนหัวโตป่ะเนี่ย นี่มันติดรากหญ้าเนี่ยครับผมมันเลยดึงไม่ขึ้นนะครับ เต็มปากเลย หนูยางแคะ ลงคอเลยมั้งครับผม โอ้โห นี่ อีกหนึ่งแต้มนะครับผมแต้มแรกนะผมได้จากในเรือนะครับแล้วก็ ลองมาขับมอเตอร์ไซค์ดูนะครับตีไปไม่เห็นช็อตกัดหรอกครับมันกัดอยู่ตรงเนี้ยอยู่ชายแปะแปะชายผักเลยดู ลงไปข้างล่างครับหนูยางแคะครับเห็นตาขาวนะสีเขียว <laughs> ได้อีกตัวนะครับผสมให้เป็นคลิปหน่อย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวตีต่อนะจะเริ่มจะเย็นแล้วนะครับผม มืดแล้วครับ มีกัดอยู่ 2-3 ทีนะกัดผิดไปทีนึง กัดน้ำกระจายเลยนะจะพอมีไซส์ด้วย กัดแรงอะ ปลาอะไรวิ่งคลื่นเลยเนี่ย น้ำมันตื้นมากครับผม ขยับออกมานะครับมีตัวขยับ มีปลาขยับออกมาได้ไง โอ้ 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 โดน นึกว่าจะคาย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม น้ำน้อยๆนะครับช่วงจะมืดไม่มืดแหล่แล้ว ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม ไม่รู้ว่าภาพในกล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ กัดหนูยางแคะนะครับผมสีเขียว ตัวนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับผม ไปเดี๋ยวปลาเก็บแล้วรีบตีต่อครับฝากเหยื่อน้ำบอลด้วยครับผมหนูยางแคะ โอเคครับผม ก็มืดนะครับผมหมดเวลาแล้ว มองไม่ค่อยเห็นแล้วครับผม ก็ มายืนหาตีบน ข้างทางก็ได้เพิ่มมาอีก2แต้มนะครับผม นี่ปลายังเหน็บอยู่ที่ gripper อยู่นะครับ2ตัว ได้ในเรือมาตัวครับผม แล้วก็เป็นคนละวันกันด้วยนะ <laughs> ตอนนี้น้ำในคลองเริ่มขึ้นนะครับผมก็เลยไม่ได้ลงไปในเรือ ออกมาหาตีข้างทางดูครับผม โอเควันนี้ก็พอแล้วครับมืดแล้ว ก็ฝากเหยื่อน้าบอลด้วยนะครับผม หนูยางแคะนะครับนี่สีเขียว วันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ